นี่เขาก็ใส่ไปบ่ทัน บ่ทันคำอยู่พูนตะเวนยังบ่ายสามครับ ถือกเลยดิ มึงเอานี่
หมามันยำ
โคกโคกอยู่นี่ หมาที่มันยำหลายมาซุมื้อ
ยำเขาเวิดยำหนูพร้อมต่อ
แม่มันมีหนูอยู่นี่
มันได้กินหนูหุ่นมูนมด ได้หรอ
มันแหกปากเบิดแล้ว
มันเว้น
นี่ถือตัวหนึ่ง
ฮะถืออีหรือบ่หันห่วย ห่วยถือสองตัว <laughs> ตัวนี้ตัวนั้นก็ถือได้พี่น้อง
ว่ามันเถอะ
ตัวนั้นก็ถือได้ครับผุด
อืม
ผุดคากๆอยู่ผุดเขาก็ถือมันได้ยินเสียงตัวนี้ห้อง ห่วยใส่ใส่หกกังเว้นตัวนี้
โอ้แน่นอนแน่นอน อืมอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
มาโลด
ถือหดกังเว้น
มักอัน
ตุ้ม
แบบ
ได้แต่แต้มหนึ่งครับเขาก็ใส่ อืม นี่คนซอย ผุดนี่แต้มหนึ่งครับนี่ แขกแขกแขกอยู่นี่ เขาไปไหน รุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นหน่อยกว่ากัน
ทำกันม้วน
รุ่นเดียวกันเว้ย
เบิด
เอาของมาเบิ่ง
มันได้กิน
เออ อีจันลัดแหงคัก
อะไร
นี่ครับ ถือ
กัดเลย
ใส่บ่ทันแล้วอยู่ถือ
โอ้เดี๋ยวหากินบ่ยากเลยเนาะเอาไว้จักไห้หน่อยหน่อยนึง อืมหาไปจักมุมหนึง
มันก็หมุนผมมาไหนคักแท้ แต้มหนึ่งครับเครื่องบินแสกๆเลยบ่ายสามสองแต้มนี่ผลงานเขาก็ใส่ถือน้ำก้นเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีกันกลางหมายเลยนะครับพาไปใส่หนูครับเป็นครั้งที่สามนี่ในรอบปีนี้นะครับใส่หนูในมือนี้ก็ใส่ไปแน่แล้วนะครับหมานตะเว้นนะครับเขาก็ใส่ไปได้รอบหนึ่งมันนี้ก็ใส่กลับไปหนูถือ <laughs> สองแต้มแล้วนะครับหมานหมานครับ ถามมาลุ้นกันอีกครับผมก็ สิใส่ไปให้มันแล้วนะครับสิฝ่าวใส่ให้มันแล้วแล้วเพราะว่าผมมีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งต้องไปเฮ็ด ต้องไปปลูกผักนะครับผมใส่หนูแล้วไว้แล้วผมต้องไปปลูกผักนะครับ ไปครับมันสิค่ำตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วครับไปครับ
คนที่ว่ามันเป็นแสน
นี่มือกล้องครับ นี่ครับอันใส่อยู่วางนี่นะครับนี่นี่ ใส่ใส่อยู่โซนทั้งเทิงนี่ครับ เขาออกลาครับเขาเขาพันนี่ผมก็บ่ฮู้ว่าพันหยังเพิ่นใส่ออกออกลา แม่น นี่ ผมใส่จากนี่ครับผมใส่ตรงนี้กลับคืนเมื่อนะครับ ใส่กลับคืนเมื่อ ไปถือกหนูครับผม นี่นี่คือไม้นะครับ คือไม้ที่ใส่ไว้นะครับ ถือกหนู นะครับ
ถึงหมดพอบ คือกัดพอดกัดคือกัดเอ๊ะคือจมดีเอ๊ะว่า
มึง นี่ครับ นี่นี่มันถือกอยู่นี่เจ๊ถือกอยู่หลังนี่เอาไม้ออกก่อน นี่ถือกอยู่ในนี่
เขากัน
มือกล่องบอกว่าหิวเข่าครับมือกล่องมันสิเมื่อกินเข่าผมก็สิ ผมก็สิลุยเลี้ยวนะครับ เมื่อกล่องเมื่อแล้วว่าสั่นกินเขาวหิวเขาวว่าสั่น นี่นี่คือขวยหนูครับผมนี่ขวยหนู วางนี่เพิ่งเอานะครับ มีแต่ขวยหนูเต็มเลยนะครับเพราะว่าเขา เขาโซนนี่คือเขาออกหลาหมูนะครับมันมีอยู่นี่สามสี่ไฮ มีแต่หนูมาอยู่เต็มเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ บัดที่นี่ผมก็จะใส่ใส่นี่ละใส่ไปนี้ นี่ครับข้องหนูนี่ครับโอ้ยโอ้ยมือน ครับ นี่คือข้องหนู ข้องไปนี้ข้องแล่นไปพูนเดี๋ยวผมใส่ไว้นะครับ ครับ นี่ครับ หมายไว้เรียบร้อย นะครับ ครับหลังจากนี้ผมก็จะใส่ไว้ให้มันแล้วเรียบร้อยนะครับผมสิฟ้าวใส่เพราะว่ามื้อนี้ผมก็มีภารกิจต้องไปปลูกผักนำนะครับ เอาเป็นว่าอันตอนมายามกลางคืนพอกันอีกเทื่อนึงครับไปครับ ครับใส่หนูกับบัทัวย่อนทำครับเพราะว่าตะเวนก็คอยต่ำลงเรื่อยผมต้องฝ่าวมาปลูกผักนะครับแปลงผักเตรียมไว้ต้องฝ่าวมาปลูกนะครับในมื้อนี้ เตรียมตัวปลูกผักกันครับ
ถอดเสื้อถอดผ้าให้เพิ่นสิถอดอะไร
ห่วยถอดออกแล้วมันเมื่อยเนาะ ครับสำหรับภารกิจในการปลูกผักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันค่ำแห้งนะครับเบิ่งตะเวนยัง ยังแดงๆอยู่ครับบ่ทันค่ำแห้งผมก็คิดว่าน่าจะไปใส่เพิ่มเติมได้อีกจักสิบหลังนะครับเพราะว่าใส่ยังบ่ทันทั่วอุปกรณ์ของเราก็ยังอยู่นี่อยู่ครับนี่ก็พอดีไปใส่เพื่อสิค่ำนะครับถือโอกาสยามที่ใส่ไว้นำเพราะว่าขนาดกลางเว้นยังถือถ้าถือโดนปานนั้นอาจจะขาดได้นะครับ
เตรียมเอา เตรียมเอา
บ่วงบ่วงเขาก็ยังยังอยู่นะครับเตรียมเอาอุปกรณ์ไป ไปครับไปใส่ไปอีกจักสิบหลังก่อน ครับก็ใส่เพิ่มเติมไว้ประมาณสิบกว่าหลังนะครับเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวสิพาเลาะยามกลับเมื่อครับเพื่อหมานนะครับ ไปครับไปลุ้นกันเบิ่งอันนี้หัวไฟก็บ่ได้เอามานะครับ ถือว่าจักครับนั่น แค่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 ครับ ถือว่าจัก หัวไฟก็บ่ได้เอามาครับ นั่นน่ะถืออีดีครับถืออีดี ได้ยินเสียงอยู่ เมื่อกี้นี่ ได้ยินเสียงครับ คำคำเนี่ยบ่เห็นแต่ว่าได้ยินเสียง อู้ผุดเข้าไปข้างในเลยครับ ถือกระสุนปะไดเนาะ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อ้าย ถือครับนี่ครับ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ สามแต้มแล้วครับ ครับไปตอนนี้ก็มืดแล้วครับ แนมหาหยังก็บ่เห็นบานที่นี่ ผมก็สิบ่ยามต่อผมก็สิกลับไปเอาหัวไฟมาเพื่อที่จะมายามอีกเทื่อนึง รอบเป็นรอบกลางคืนนะครับเอาเป็นว่ารอบกลางคืนพอกันอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งพอดีครับในเวลา ในเวลาออกเดินทางพยายามรอบกลางคืนครับไปครับ เดินทางนะครับ มาสิเป็นจังไดมีตัววอนะครับ รอบกลางคืน เอา ขีมขีมเอามานำบ่เนาะขีมเอามาอยู่ ไป อยู่ใส่นอบานมองใส่นอบาน
หืม
เนาะ อยู่ใส่นอไม้นอบาน โอ้นี่ดิไม้หนึ่ง นี่ไม้หนึ่ง บ่ถือครับ บ่ออกเลยหอนบ่ผ่าน บ่แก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 ่คือว่า ถือก็สิแก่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 คือตัว
ดีไหมนี่
เฮ้
นาคน นานี่ใกล้ๆนี่นี่เห็นบ่น่ะไฟจีแหงไฟจีแหง
โอ้นี่ หัว
เหยียบปีแล้วบ่จักนี่
บ่บ่เหยียบหรอกคน
ไม้นึงอยู่นี่
เหรอ
นี่เด้
โอ้เกือบเหยียบ
ยัง ยังมาเหยียบอีกอยู่
ถือก็จะแก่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 คือหรอก เฮามายามจังซี่ บ่
เหมือนเสียงหมูตรงไหนวะ
บ่ถือ บ่มีครับ ไปต่อ ลงไปให้รูมผมว่า มาเขา โซนนี้นะครับ
พอใส่ได้ผี
ให้นี่เป็นจังได
เฮ้ยกินกิน
ยังอยู่ ยังคือเก่า ครับ นี่ละพอใส่ไปนี่ละ ยืนเทิงกันแท้เผื่อเดียวเบิ่ง ที่มีหมาอยู่ มันสิแก่แก่แก่อยู่เอ้าบ่ถือ ใส่ใส่นอน มันก็สิขัวขากขัวขากคือตัวไว้เห็นไฟโคตร
เบิ่งบ่คือ
อืม
บ่ถือบ่รันบ่หยัง มิด
มีดบ่ มีดก็ไปต่อ อ้าวกกมังขึ้นคือผมนี่ดินี่ดิถือแล้วถือเลยนี่เจ๊เจ๊ มันถือแล้วนี่แขกแขกแขกอยู่นี่
โอ้ยหืน
ตกลงไปอันถืออัน อัน ใช่ล่ะ
มันมันแล่นบ่จักผมมันกัดกัน
หึ อ้าวบ่ถือบ่วงซั่นบ่
มันแล่นกัดกันยังวะ นั่นมันแล่นหม้องนี้มันมากัดกันหม้องนี้มันเป็นของ
วะ ขวกขวกขวกอยู่มั้ง
มื้อเช้าเจ๊กับพ่อแบบนี้ล่ะมื้อเช้านั่นเออมันมันบ่ถือมันแล่นกัดกัน
บ่
หนูวัยรุ่น
โอ้ ว่ามึงถือ บ่ถือครับหนูมันแล่น บ่ถือบ่วงเลย โอ้
มาไวโพดติ
บ่ นี่ล่ะมันจังแล่นต่ำ
หนูเฒ่าคักๆไปใส่หนูเอ้า
เอาหยัง
อันนี้พี่เจ๊ไผมาเฮ็ดนี่
ไผสิมาเฮ็ดพอบ่เห็นพอบ่ได้ไปเฮ็ดดอกคั่น บ่ถือครับ หนูน้อยหนูน้อยท่านแม่น โอ้
ข่าวนี้
เขาไปใส่โลด
บ่เห็นของ
แย่งมึงกะจักตัว
หนังคือ
ยังครับบ่ถือ
ไปต่อซะ
คือบ่หมานคือตอนกลางเว้นฮ้อบาด มิดจีดีเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ผ่าน แจ้งว่าหนูหม้อนี่ออกกลางเว้นเว้ย
เจ้า แต่ว่ามันถือแต่อยู่ในป่าเขา
ใส่อยู่ไสล่ะบัด คือบ่เห็น ว่าใส่อยู่ไหนพี่ได้บ่เห็นแล้ว ทางนี้ยังบ่เป็นตามีแล้ว
แม่น นี่เด้ไม่ไม่ นี่นั่นน่ะ
หึ
ทึกทึก
ถึกถึกบ่ถึกบ่ ถึกอยู่บ่น่ะ
ทึกทึกทึก
วะ
หนูวัยรุ่น
หนูวัยรุ่นบ่
แม่น
ใส่ใส่ใส่อู้ถืออีดีครับถึก นี่ อู้นี่ครับ นี่ครับถึก เดี๋ยวตัวหนึ่งครับ ไปครับยามต่อครับ ยามหนูมันยามต่อ นี่บ่ อ้าวใส่ไม้โอ้นี่ เห็นบ่นี่บ่
อืมบ่เห็น
บ่มีก็แสดงว่าบ่ได้ใส่เด้
แหน่คือว่าใส่ซะ
ฟังทาง จักแล้วจำบ่ได้เว้ย เบิดอ่ะ ครับก็ยามรอบกลางคืนนะครับก็ได้แต้มหนึ่งนะครับ ลบเมื่อวันที่นี้ ครับสำหรับใส่หนูรอบนี้เนาะได้แต่เว้นผลสองตัวแล้วก็มาได้อันตอนหัวค่ำอีกตัวหนึ่ง แล้วมาได้ตอนพยายามเมื่อกี้นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาก็มาลุ้นกันตอนเช้านะครับว่าสิได้อีกเพิ่มอีกจักแต้มบ่นะครับ มื้ออื่นพอกันนะครับ ครับมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามากับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้านะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาไปยามหนูแล้วครับไปครับไปลุ้นกันยามเช้าสิเป็นจังได โอ้ยหนูใหญ่บ่นี่ <laughs> พูด เป็นจังไดล่ะ ยังคือเก่าครับ สงสัยอากาศมันเย็นมันหนาวว่ามันลม ครับ อากาศสิเย็น อากาศ เย็นมาจัก บ่เห็นเลย บ่ บ่มีโต เสา บ่เห็นโตเลย คือมิดๆเนาะครับเนาะ นี่ เสานี่เป็นจังไดเนาะ อากาศมันเย็นบ่ โอ้ยยังคือเก่าอยู่ อากาศมันเย็นลมเย็นลมหนาวครับช่วงนี้ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เป็นจังได เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ เอ้ย ยังคือเก่าครับ นี่ก็ ยังคือเก่าง่าย ส่งนี่เนาะ ยังคือเก่าง่าย ส่งนี่เนาะครับเนาะ เดือนสองมา สงสัยอากาศมันเย็นบ่ สงสัยอากาศเย็นนะครับ สิออกกลางเว้นเอาบ่ สงสัย เดี๋ยวกลางเว้นมายามอีกเทื่อหนึ่งนะครับเป็นจั่งใด เงียบกิ๊บ เลยครับ เงียบเงียบเงียบกิ๊บกิ๊บ พุ่นครับเจ้าของนาเพิ่นมาซ่อมเบิ่ง นะครับ มันเหยียบเขากูบ่น้อเพิ่นว่า เฮ็ดเขากูมุนบ่น้อเพิ่นว่า เบิดแล้วครับฟางนี้ เหลืออันให้ไต่ไต่เถียงนะครับ ตัวเทิง ไปไปลุ้นกันอีกตัวเทิง ให้เทิงเป็นจังได ย่าง ขึ้นมาลุ้นกันโซนเทิงนะครับ เป็นจังได โอ้ มาลุ้นกันเบิ่งหลังนี่อีกครับ จังได นี่ครับไม้ไม้ของเฮานะครับอยู่ในป่าเขาพี่ฮึ ถือขาดบ่นี่วะ ฮึ โอ้นี่ถือครับถือนี่โอ้ นี่ครับ ถือครับนี่ นี่ครับ ในเจ้านี้ ทำแต้มแล้วครับ ในแต้มหนึง อ่ะเก็บแต้มครับ นี่ครับ ได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งนะครับก็เป็นหลังสุดท้ายพอดีนะครับสำหรับเสาร์นี้ ยามมาเบิดเงียบกริบนะครับมาหลังสุดท้ายได้แต้มหนึ่งนะครับเกือบบ่ได้ สำหรับออกหมายในรอบนี้นะครับก็ถือว่าหมานพอสมควรนะครับ รวมยอดแล้วก็ได้หาโตนะครับก็พอได้ขัวพอได้มกอยู่ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายแนะนำหรือว่าติชมมาได้นะครับก็เพื่อสิได้ปรับปรุงแก้ไขในการถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับชมต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับคนทำคลิปนำสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ